Concorde นับเป็นหนึ่งในตำนานแห่งวงการการบินพาณิชย์ที่ได้รับการกล่าวขานมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงที่มากกว่า 2 มัค หรือประมาณ 2,180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องบินลำนี้ให้บริการเชิงพาณิชย์ระหว่างปีคริสตศักราช 1976 ถึง 2003 รวมระยะเวลา 27 ปี Concorde มีอัตราค่าโดยสารที่สูงมาก สูงกว่าที่นั่งชั้น 1 First Class ราคาตั๋วเที่ยวเดียว ระหว่างลอนดอนนิวยอร์กที่อยู่ประมาณ 4,000 ถึง 7,000 ปอนด์ หรือราว 200,000 ถึง 350,000 บาท และใช้เวลาบินเพียง 3 ชั่วโมงครึ่ง เทียบกับ 7-8 ชั่วโมงของเครื่องบินปกติ จุดเริ่มต้นของ Concorde เกิดจากความร่วมมือระหว่างรัฐบาลอังกฤษและฝรั่งเศส ในช่วงทศวรรษ 1960 โดยบริษัท British Aircraft Corporation หรือ BAC ของอังกฤษ และ Aerospatiale ของฝรั่งเศส ได้ร่วมกันพัฒนาเครื่องบินโดยสารความเร็วเหนือเสียงลำนี้ขึ้น โครงการนี้ใช้เงินลงทุนมหาศาลกว่า 1.3 พันล้านปอนด์ในยุคนั้น การดำเนินธุรกิจและการบริหาร การพัฒนา Concorde เริ่มต้นจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารระดับสูง อย่างเซอร์จอร์จ เอ็ดเวิร์ดส์ของ British Aircraft Corporation ที่เชื่อว่าโลกต้องการวิธีการเดินทางที่เร็วขึ้น เพื่อลดช่องว่างทางเวลาและระยะทางระหว่างประเทศ โดยเขามีบทบาทสำคัญในการประสานความร่วมมือระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส และยังได้องเดร ทูกาหัวหน้านักบินทดสอบชาวฝรั่งเศส มาเป็นผู้ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ Concorde ด้วยการเป็นนักบินคนแรกที่ทำการทดสอบ Concorde ในปี 1969 ซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับตลาดโลกเป็นอย่างมาก ในส่วนของ British Airways การบริหาร Concorde เริ่มต้นภายใต้การนำของเซอร์รอส สเตนตัน ก่อนที่จะเข้ายุคสำคัญภายใต้การนำของลอร์ดคิงที่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งใหญ่โดยการวางตำแหน่ง Concorde ให้เป็นแบรนด์หรู ที่ไม่ได้ขายเพียงแค่การเดินทาง แต่ขายประสบการณ์พิเศษสุดให้กับลูกค้า แผนธุรกิจเริ่มแรกของ Concorde มีดังนี้ ตั้งเป้าหมายจำหน่ายเครื่องบิน 200 ลำทั่วโลก มุ่งเน้นกลุ่มลูกค้าระดับ high-end นักธุรกิจและเศรษฐี วางตำแหน่งทางการตลาดเป็นการเดินทางที่เร็วที่สุด และหรูหราที่สุด กำหนดราคาสูงกว่าที่นั่งชั้น First Class 20% อย่างไรก็ตาม แผนธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะขายเครื่องบินได้เพียง 20 ลำ จาก 200 ลำที่ตั้งเป้าไว้ ต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าที่ประมาณการไว้ถึง 6 เท่า วิกฤตน้ำมันในช่วงทศวรรษที่ 1970 ทำให้ต้นทุนพุ่งสูง หลายสายการบิน ยกเลิกคำสั่งซื้อเนื่องจากความไม่คุ้มทุน และในที่สุด Concorde ต้องยุติการให้บริการในวันที่ 24 ตุลา 2003 โดยหลายปัจจัยด้วยกันดังนี้ 1. ต้นทุนการดำเนินงานที่สูง ค่าใช้จ่ายในการผลิตและการบำรุงรักษา Concorde สูงมาก โดยเฉพาะการใช้เชื้อเพลิงที่มากกว่าเครื่องบินปกติถึง 4 เท่า ทำให้การดำเนินงานไม่คุ้มค่า 2. จำนวนผู้โดยสารจำกัด Concorde สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพียง 92-128 คนต่อเที่ยว ซึ่งน้อยกว่าเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปที่รองรับได้มากกว่า 200 คน 3. อุบัติเหตุใหญ่ในปี 2000 อุบัติเหตุร้ายแรงของ Air France เที่ยวบิน 4590 ในปี 2000 ที่ฆ่าชีวิตผู้โดยสารทั้งหมด 113 คน ส่งผลให้ความเชื่อมั่นลดลงอย่างมาก 4. กฎระเบียบเรื่องเสียง Concorde มีเสียงที่ดังมาก มาจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Sonic Boom ซึ่งทำให้ไม่สามารถบินผ่านบางพื้นที่ได้ 5. ความเปลี่ยนแปลงของตลาด การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจากเครื่องบินพาณิชย์รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า และราคาตั๋วที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า Concorde ไม่ใช่แค่เครื่องบินโดยสาร แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางวิศวกรรมการบิน และความร่วมมือระหว่างประเทศ แม้จะไม่ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ แต่ Concorde ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การบินเร็วเหนือเสียงสำหรับผู้โดยสารเป็นไปได้ และได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีการบินในรุ่นต่อๆมา จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีเครื่องบินโดยสารพาณิชย์ลำใดที่สามารถทำความเร็วได้เทียบเท่ากับ Concorde นับเป็นการจบตำนานที่ยิ่งใหญ่ของเครื่องบินโดยสารความเร็วเหนือเสียงอย่างแท้จริง